ออฟฟิศนะ
เอ้ายิงตัวหน้าโดนตัวหลังโอ้โหยิงตัวที่ภูมิแทน
ไอ้เหี้ยมันโดนกูวะ
โอเค
คนดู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 นะดูนะ ดึง
ไอ้เหี้ยดึงเพื่อนละมึง
ไปแล้วมาริโอ
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
บอกแล้วเขาจะเอา sniper ได้ ฉัน mark ไว้แล้ว
ฝั่งไหนเสียเปรียบครับ
ฟังผมครับ
ตำรวจครับ
ได้เลยครับ
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย นี่แน่
ข้างล่างข้างล่างภูมิภูมิ
ร้องหาน้องก่อนเลย
อ้าว
กูก็ร้องหาคนช่วยดิ
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
พี่พี่กูไปอีกแล้ว
บิดาพวกมึงตายแล้ว
ผมรอพี่หอยตายก่อนพี่ผมค่อยวิ่งไป
ไอ้เหี้ย เหี้ยจริง
ไปเลยพูดไปเลยไปเลย
ไปกูทัวร์มาแล้วไปไปไป เออ
มีป่ะ
นี่แน่รู้จักเปล่ายิงอัดมุม
โอ้โหเทกันไปสามคนฝั่งกูวิ่งกันสามคน
อ้าว
มึงจะพูดทำเหี้ยอะไร
อ้าวอ้าวอ้าว
ไอ้คุย
ไอ้คุย
ทำไมทำไมทำไมพูดอย่างนั้นน่ะ
โอ้โห
อยู่กันหมดสามคนเหรออยู่กันหมดสามคนเหรออยู่กันหมดสามคนเหรอ
โอ้โห
หมดหมด
อยู่กันหมดสามคนเหรอมานี่เลย
โอ้ ไอ้เหี้ยไอ้ยศอีกแล้ว
เผามันเผามัน
เออเอโร่
แมวปิ้ง
แป๊บนะ เดี๋ยวจัดให้ ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่
เป็นการแรกที่คุ้มค่า
กินอ่ะหมดแล้วแต่ว่ายาที่ยาเหลือแบบ
ใต้เท้า
มิสเตอร์หอยกับปืนลูกซองของเขา
โอ้โหบอกไอ้นี่ไงไอ้เหี้ยบอกเขาเขารู้หมด
ผมไม่พี่เดิน
รู้แต่ใต้เท้าเลยโอ้โห
ผมไม่เห็น
มา
โอ้ยไอ้เหี้ย ว่างไอ้สัตว์เห็นอยู่ข้างบนอยู่เลย
ยิ้มหวาน
ไปเลยพุ่มเอาไป ไอ้เหี้ยอะไร
พลาดแล้ว
หายแล้วไอ้เหี้ย
รอแล้วภูมิตายซะบึ้ง
ไอ้สัตว์
ผมหนีขึ้นไปอีกทางเลย เข้าบ้านอ่ะเออ
เห็นบอกว่าทางไหนก็ไม่
เดินเบาๆเดินเบา
ไอ้เหี้ย
กดตัวอีตรงเครนด้วยเดี๋ยวมันยกขึ้นไป
ใช้วิจารณญาณ
เจ็บค่ะ
ระวังระวัง
โอ้
โอ้ยพูดเลยเนี่ย ไอ้ หันไปลดเสียงไม้แป๊บเดียวตายเลย
โดนแล้วพอดี
ว้า
อุ้ย
มีคนช่วยตัวประกันด้วย
โอ้ยกูไปแล้ว
เชี่ยแล้ว
หายไปเหี้ยตัว
เร็วๆสู้แบทแมนกับฮาร์ลีควินให้ได้พี่แล้ว ไอ้วิ่ง
อย่ากดดันกู
สู้เขานายวิ่งเหลือแค่นายแล้ว
เอาอะไรไปสู้เขาวะเนี่ย
แซ่บ
มาถึงก่อนเหรอ
โอ้โห
ไม่โดนว่ะเดียวไม่โดนโดน
เฮ้ยใครมาเพิ่ม
ใครมาเพิ่มอ่ะ ใครมาเพิ่ม
รอบรอบนี้เล่นเล่นกันไปก่อนนะ ผมไม่สะดวก
ได้ค่ะไม่เป็นไรขึ้นละ อุ้ยชอบจริงงูเขียวเลยฆ่าคนได้อะ
ยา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 
โอ้โห
เอาโล่แล้วกัน
โอ้โห
อ้ายพุ่งไม่พุ่งไม่พุ่งไม่ได้แบบ
ว่าไงว่าไง
ว้าโอ้ยงูเขียว
งูงูโชก
เหี้ย
อ๋อมันเดินในชีวิตจริงแบบ
ขอช่วยก่อน ผมว่าขอช่วยก่อน
งูเขียวชกไม่โดน
เดี๋ยวก็โดน
นั่นแน่คุณฟังเสียงผมใช่ไหม
โอ้ย
เขียว
เฮ้ยได้ลุ้นได้ลุ้นพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปเลยพี่ไป
คุณฟังเสียงผมใช่ไหมว่าผมเป็นกระสุนอยู่
ขนาดไปใช้ เอ ดับเบิลยู เนี่ย
พี่เขียวงูเขียวมาพี่เขียวงูเขียว
ไปเอางูกลับมาไปแก้วไปแก้ว
เยอะจัดโอ้ย
โอ้โห
เออเออขี่คุ้มกันด้วยขี่คุ้มกันด้วย
ทำไมตายเป็นใบไม้ร่วงเลยวะวันนี้กลับสอนอไหมพี่
เออกลับสนอไหมพี่ไป
เฮ้ยเขียลูกบอล
มันไม่
โอ้ฉันยิงไม่โดน
ทำไมผมไม่ได้
ผมโดนงูแล้วพี่หนีเร็ว
ไอ้เชี่ยนี่มาอีกแล้ว
ออกจากต่างไปเลย
โอ้เจ็บคอวันนี้แหกปากเยอะเกิน
วันนี้เรา
เจอยู่นี่เจอยู่นี่เจทางยาวไปไปแก้ว
ไม่นะงูเขียว
ไปถอยไป
งูหางกระดิ่ง
เอาเวนเตอร์ทำงาน
โอ้ไม่
เอาว่ะเอาว่ะ
ถอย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 
โอ้ยถอยไม่ทันถอยไม่ทันติดคือติดคือ
มาตามมา
ไปงูเขียว
โอ้ยเหี้ยโอ้ปืนนี้
เฮ้ยงูเขียวรู้หลุดแล้ว
โอ้ยเฮ้ย
ไอ้งูเขียวงูเขียวอยู่ไหนอะงูเขียว
พี่กูไปไหนแล้วเนี่ย ไปแล้วเหรอ
อันนั้นแหละถูกแล้ว
ตายหมดแล้ว
ถูกแล้ว
โอ้พี่
แจ็คมันอ้อมนะ
เฮียจ่า
อ้าว
ตั้งไอ้สัตว์
เหลือแค่หัว
ไอ้ยิงก็ไม่ทันโอ้ย
แจ็คมันอ้อมแจ็คมันอ้อมอ้าวไม่ทันแล้ว
จากครั้ง โอ้ย สบายสบายสบายเออ
เอาใจ
ตังค์ตังค์ก่อนตังค์ก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดออก
เป็ดเหรอ อันนั้นเป็ดป่ะเจงไอ้เบ็ด
ไม่ปลอดภัยออยไม่ปลอดภัยเปิดไว้
นี่
พี่เอาห้องมาแล้วเจ็ด
โอ้ยโอ้จากข้าง
ว่าไง
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ยิงให้ไม่ทัน
บอลบอลเลย
เนี่ยลองหาพ่ออีกแล้ว
โอ้โห
จอยตายแล้ว
ทำดีอ้าว
ว่าเอาถั่วคนนี้
เกือบตาย
เต็มตี้ครับบอกเลย
ตีดเลย
เดี๋ยวใครเดี๋ยวเอาเฮีย
เฮ้ยเฮ้ย
Total domination.
นี่ไม่รู้เลย
เอาปืนกูคืนมา เอาปืนกูคืนมา
ประเด็นคือแจ็คบังลายกูทำไม
กำลังมองข้างบนอยู่เลย
ไอออยอยู่ไหน
ข้าง
โอ้ย ใจเย็นพี่
เอาละ
ใครวะพี่ปาด้วยวะ
อยู่ในห้อง
เป็นกระสุนเสร็จยังเร็ว
ไปเปล่า
อันนี้คือป่ามูนวอล์กนะฮะ อย่าง
โดนไม่ทันขาดคำไปซะแล้ว
นะใครออกไปสอง
เนี่ยเราเตือนแบบเสียงดังๆนี่แหละเขาจะได้ล้น อ่ะดึง อ่ะดึง
แมวมา
เฮ้ย
โอ้ยเนี่ย
เอาปืนผมขึ้นมา
เปลี่ยนกระสุนเลย มันจะฆ่าจ่าข้างมานานแล้ว
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยข้างจะลืมเดิน
ไอ้หายหายหมดเลย
เดี๋ยว
เหี้ย
ยังไม่ไหวแล้ว
ตายแล้ว
มีตัว
ไอ้เหี้ยไม่โดนไม่โดนเถอะโดนเถอะโดนเถอะ
ฉันกลับมาแล้วทุกคน
ไอ้เหี้ยมงระเบิดอีกแล้ว
เติมผ่านเติมผ่าน
อุ้ย ว้าย หลังเลย
มีเสียงด้วย
บอกบอกเลยนะว่าฝาโอ้โห
ไอ้สามีห่อด้วย
มีมีสะดุ้ง
เหี้ย
มีปืนดีๆนะครับ
ได้อืมโอเค
น้องสู้ได้อยู่
มีปืนดีๆไหมครับพี่ครับ
ผมไม่ให้
ตายอย่างช้าๆบันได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  จริงด้วยไอ้เหี้ย
โอ้โหโอ้โห
เอ้ยพวกมันไม่ทราบ
มันโดนได้ไงวะปืน
โอ้โหไม่มันเลย
อืมเสร็จยังเดี๋ยวค่อยออก
เออเสร็จยังไม่ออก
นี่แหละ
โอ้โห แจ็คแจ็คใจเย็นแจ็คกูที่ไซเลนเซอร์
ไอ้เหี้ย ใช่ไหม
ไม่ใช่
ตัดทุกเลือดเลือดเหลือ
เดี๋ยววิ่งเร็วเดี๋ยวหกล้ม
เออมันไงว่า
ไม่ใช่หนูไม่ใช่หนูไอ้ทิมอนต่างหาก
พี่มอนอะไรดูชื่อเนี่ย
อย่า
เจ็ดมันใช้เป็ดป่ะ
ผมใช้ปืนลักผมนี่
อืม โอเคไม่ใช่โทษ
มันรอให้หันมาด้วยอ่ะ
เอ้าเอ้าเออ เออ
มันรอให้หันมาด้วยอะตะเกีย
ใช่
Nice work.